คนนี้เพิ่งกลับมาจากเที่ยวทะเลหมาดๆนะฮะก็รีบตรงมางานนี้เลยนะครับดาราสาวสายดูแลตัวเองคนสวยเลยคุณเมพิชชนาธนะครับเพราะว่าอยากมาร่วมงานวิ่งการกุศลระดมค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้ป่วยยากไร้ในประเทศลาวนะครับโดยโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เวียงจันทร์วิ่งกับพี่ตูนครับชมคอนเสิร์ตบอดี้สแลมส่งต่อบุญให้กับผู้ป่วยยากไร้ครับ แม้วันนี้ศิลปินผู้นำวิ่งอย่างคุณตูนบอดี้สแลมอาจจะติดภารกิจนะฮะไม่ได้มาร่วมงานแถลงข่าวเพราะว่าอยู่ในช่วงที่พาครอบครัวไปพักผ่อนที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ดาราศิลปินอีกหลายคนก็มาเป็นตัวแทนครับนอกจากคุณเมพิชชนาธแล้วก็ยังมีนักแสดงสาวคนนี้คุณแก้มบุ๋มปริยาดานะครับแล้วก็มีคุณฟีฟ่าเปรมอนันต์ด้วยซึ่งแต่ละคนก็บอกเลยคุณผู้ชมเผยว่านี่จะไปวิ่งกับพี่ตูนทั้งทีต้องเตรียมฟิตร่างกายให้พร้อมวิ่งระยะทางไกลนะครับที่จัดขึ้นที่เวียงจันทร์ปลายปีนี้แล้วครับ
จริงๆก็วิ่งลู่แล้วก็ไปวิ่งที่สวนอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สำหรับงานครั้งนี้ก็คือเป็นอะไรที่น่าสนุกมากก็กะว่าเดี๋ยวหลังจากวันนี้ก็จะเริ่ม วิ่งเพิ่มระยะขึ้นเรื่อยๆเพราะปกติเนี่ยถ้าวิ่งอยู่ที่บ้านจะวิ่งอยู่ประมาณ5-6โลเท่านั้นยังไม่เคยแบบวิ่งแบบ10กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะแบบว่าต้องฟิตนิดนึง
เหมือนได้กลับบ้านด้วยครับ ความรู้สึกเหมือนผมได้กลับบ้านด้วยบ้านผมตอนนี้อยู่อุดรครับ ก็เลยจะใกล้กับทางลาวมากอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ชอบที่เราแบบฟังรู้เรื่องคุยด้วยรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับดีใจมากเลยครับ คิดในใจว่าเพื่อนลง10ผมก็จะไปลอง10ที่นี่เลยครับ ไปลองลง10โลที่นี่เลยครับ เพราะว่าเพื่อนๆที่รู้จักเขาจะลง10โลหมด
พูดแล้วนะ
ครับ
เตรียมไปไลฟ์ดีกว่าค่ะ น่าจะเป็นหนทางที่เหมาะมากกว่าการวิ่ง
ไปรออยู่ที่เส้นชัย
ไม่แต่ว่าก็แบบรอไปซ้อมไงซ้อมไม่ใช่ซ้อมวิ่งซ้อมร้องเพลงเตรียมอยู่ในคอนเสิร์ต
ขอ นิดนึงค่ะนิดนึง
อย่า เดี๋ยว
เอาเป็นว่าใครไม่ถนัดวิ่งแบบทั้ง3ท่านฮะอย่างคุณแก้มบุ๋มเองด้วยคุณเมย์ด้วยไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะงานนี้นอกจากจะมีวิ่งการกุศลแล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตบอดี้สแลมการกุศลด้วยครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ6ปีที่วงจะได้ไปเล่นที่สปป.ลาวครับโดยงานจะจัดขึ้นในวันที่5พฤศจิกายนนี้ครับ